สวัสดีค่ะ พบกับคลิปนี้ของมัดนะคะ จะเป็นบทกลอนเรื่องราวของนิยามความรักค่ะ ความรักคือเรื่องราวของคนสองคน ซึ่งเข้ามาเรียนรู้ซึ่งกันและกัน ปรับตัวเข้าหากัน โดยมีเวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ และประสานคนทั้งสองให้เกิดความใกล้ชิดกัน กลายเป็นความผูกพัน จนทำให้เกิดความเข้าใจ และเกิดเป็นความสุขตามมา นิยามความรักมีมากมาย ไม่มีใครให้คำตอบที่แน่นอนว่าเป็นข้อไหน ต่างคนต่างก็มีนิยามความรักเป็นของตนเอง รักก็คือรัก มันไม่สามารถให้คำจำกัดความไปได้ ไม่ว่ารักรูปแบบไหนก็เรียกว่ารักทั้งสิ้น มัดจึงได้ร้อยบทกลอนในส่วนหนึ่งของนิยามความรักมาให้ดูกันนะคะ ติดตามชมได้เลยค่ะ รักคือความเข้าใจกันและกัน รักคือฉันคอยดูแลเอาใจใส่ รักคือความคิดถึงเมื่อห่างไกล รักคือใจผสานใจของสองคน รักคือความรู้สึกที่เป็นสุข รักคือความสนุกทุกแห่งหน รักคือความสดใสไร้กังวล รักคือมนต์วิเศษครอบครองใจ รักคือการให้ที่บริสุทธิ์ รักคือความผ่องผุด รักใสๆ รักคือคนอยู่ใกล้สบายใจ รักคือความอาลัยเมื่อจากกัน รักคือความรู้สึกแสนพิเศษ รักคือพลังเวทเช่นความฝัน รักคืออยากใกล้ชิดกันและกัน รักคือวันเติมเต็มให้ชีวิต รักคือการอยู่ร่วมเป็นคู่ครอง รักคือสองเราร่วมลิขิต รักคือสองเราประสานจิต รักคือชีวิตนั้นช่างเบิกบาน รักคือการเดินทางของสองเรา รักคือความไม่เหงาเหมือนวันวาน รักคือเราสองสนุกสนาน รักคือการเวลาแห่งความสุข เมื่อมีรักขอให้เก็บรักนั้น อยู่ร่วมกันมือที่สามมิรานรุก ให้รวมใจของสองคนนั้นพันผูก มีความสุขชั่วนิจนิรันดร
ขอบคุณทุกๆท่านค่ะที่ติดตามชมคลิปของมัดนะคะ อย่าลืมฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อเตือนว่ามีคลิปใหม่ๆของมัดออกมานะคะ ขอบคุณทุกๆท่านค่ะ ลาไปก่อนนะคะคลิปนี้ สวัสดีค่ะ